แก้ปัญหายังไง จะ
จะเอาออกใช่ไหม
คือว่าเขาออกบทครับผมครับแล้วก็ทีนี้ผมจะไม่เอามากองนะครับครับผม
อ่ะชัดเจน
ผมคุยกับพ่อ
จะขนกองดินกองปูนทั้งหมดออกภายในเมื่อไหร่คะจะขนออกภายในเมื่อไหร่คะ
ครับผม ก็ดำเนินการวันนี้ด้วยครับแล้วก็อีกแค่2-3 วันนะครับอาจจะหมด
คาดว่าต้องไม่เกินสัปดาห์นี้ภายใน 2-3 วันต้องหมด
ใช่ครับครับผม
รับปากกันตรงนี้ว่าจะไม่ขนกลับมาอีกแล้วถูกไหมคะ
ครับผมขอโทษทีขอโทษแทนพ่อเนอะด้วยนะครับ
ค่ะอ่ะพี่ดาวเนี่ยพี่ดาวกับน้องพีเขานั่งอยู่นะจริงๆเพื่อนบ้านกันนะมีอะไรอยากจะขอโทษอยากจะพูดตรงนี้ได้เลยพี่ดาวนั่งฟังอยู่จ้ะ
ครับครับ พี่ครับขอโทษด้วยแทนพ่อเลยครับเพราะพ่อผมก็ ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ครับในเรื่องบางเรื่องครับขอโทษทีนะครับพี่
พี่ดาวว่าไงจ๊ะ
ค่ะ ค่ะถ้าเขาพร้อมปรับปรุงแล้วก็
ขอโทษทีนะพี่เพราะผมก็บางทีผมไม่ได้อยู่ที่บ้านนะผมทำงานข้างนอกเหมือนกันนะเพราะผมก็ได้ยินอย่างนี้ผมก็สะดุ้งใจเหมือนกัน
อ๋อเข้าใจค่ะ
ยังไงก็ผมขอโทษแทนพ่อด้วยนะครับ